สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผมบรรยากาศตอนแลงๆพี่น้อง อีกสักครู่ก็จะเป็นการซ้อมนะครับ ซ้อมแล้วก็จะมีแมวล่านะครับผม ครับพี่น้อง ทางผลแมวล่ากำลังเตรียมความพร้อมพุ่นบ่าวเอกมาไป เอกมันอยู่ไสวะป๊าดสามสาว สามสาวทีสเกิร์ตสามสาวดาวรุ่ง อ้าวเป็นจั่ง <laughs> สวัสดีครับป๊าดเจอน้องจินแล้วเจอลูกสาวแล้ว
ไปอิตาลีมา
ป๊าด
อิตาลีบอกภาษาอิตาลีฟังไง
แค่ แค่ดีเธอคือหลอดว่ะ
พ่อหนูเป็นแล้ว
อุ้ย
หนูเศร้าแล้ว
จักมือ
ตั้งแต่มือที่พ่อบอกมือนั้นหนูตรวจหนูขึ้นเลย
เราพักจักมือวะนี่
เป็นอยู่ประมาณสี่วัน
โอ้
แล้วสี่วันที่หนูตรวจไม่ขึ้น
บ่
ขึ้นขีดเดียวมาสี่มือแล้ว
บ่าวเอกไปไสนี่
ว่าหนูเห็นเพิ่นจิ่งรถมากเลยเราไปใช้บุ
บ่อืมอ้าว
นั่งรอ
สวัสดี
ถ้ากินข้าวนำแม่ยายดู
ห่าแดกดักยายดูแล้วเฮ็ดหยังกิน
มันเพิ่นไปทอดดากไก่แต่กับปลากระป๋องนี่แหล้ว
โอ้ ข้อยหิวข้าวข้อยไปเบิ่งครัวก่อน
เอาเอาเอามาเอามากินดีนะ
เออๆๆไปเบิ่งกับข้าวก่อนซั้นพี่น้อง หิวข้าวครับพี่น้อง มื้อนี้อั่น บรรยากาศช่วงแลงแลงนะครับ แดดร่มลมตกพี่น้องบ่ได้ไปไสดอก ห่าแดกดากมันอยู่วนอยู่แถวนี้ล่ะพู้นทางพู้นเฮ็ดหยังพู้นเอ้วยังกำลังหิว คลิปที่สิบครับ
ใส่รถปะ
เจ้าเฮ็ดได้หยังกิน
เขาเจ้าแกงเขียวหวาน
โอ้โหกินส่ำนี้แม่นบ่
นี่ ปลากระป๋องมีอยู่
เอาเอาเลย มาแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพ่อใหญ่กินข้าวไปป๊าดมื้อนี้คนหลายตื่นเต้นแท้วะบ่าวเอกมาไปนี่ ไปไสบัดนี้สวัสดีอาจารย์นักดนตรีนะครับนี่ มาใหม่นะครับนี่ อาจารย์เฮ็ดเฮ็ดหยังเกาะ
ตำครับ เป่านมบนครับ
เป่าทำโบนอันอาจารย์เอ้ยนี่
ครับไอ้อาจารย์อุ้มครับมือแซกครับ
แซก โอ้มือแซกครับพี่น้อง
ครับอืม
มือแซกหวานๆนะครับ มาใหม่
สวัสดีค่ะอันนี้อาจารย์หนุ่ย สวัสดีค่ะ อันนี้อาจารย์หนุ่ยค่ะ
อาจารย์หนุ่ยใส่
อาจารย์หนุ่ยแม่ครัว
โอ้ย
อันรองหม่อมถนัด ศรีสวัสดิ์
ข้อยหิวข้าว
ครูหยังเกาะ
ใช่
ที่เพิ่นเฮ็ดอาหารแหม
ครูใด
นั่นแหมที่เพิ่นเฮ็ด ออกรายการอาหารนั่นแหม ที่เพิ่นสอนเฮ็ดอาหาร
ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์
เออ อาจารย์ยิ่งศักดิ์เออ
คู่พะนะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อันนี้อาจารย์ยิ่งหนุ่ยค่ะ
ฉันว่ามัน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 เค็มเกินไปนะ
ไม่ไม่เค็มค่ะ ไม่เค็มเลยเนี่ยไม่เค็มเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปชิมตอนนี้แหละ
ค่ะ ไม่เค็มนะคะ
อันพี่น้องที่เบื่อแล้วเนาะเห็นหน้าเจ้าเบิดมือมาเลย <laughs> สุดเก่าพี่น้องสี่คลิปเหรอ
บ่เป็นหยังปอไซกับหาคลิปค่ะ เสือกโต๊ะเก่านี่ค่ะ
บ่
มื้อนี้สงสัยเบิ่งคลิปหน่อยใจบ่ทันลงมาเลยค่ะ ปอไซฮักปอไซคือเก่าเด้อจ้าหนุ่ยยังรอปอไซอยู่จ้า
เออ ถึงจะเป็นดาราเราก็ไม่ลืมปอใสใช่ไหม
บ่เราไม่ลืมปอไสเราไม่หยิ่งเราเป็นดารา เราก็ไม่หยิ่งเรา
เออเอา
เราไปได้ทุกช่องค่ะ
ฝากไปถึงปอใสนะครับฝากลงมาเด้อ
ค่ะ แล้วก็เมื่อวานขอบคุณปอใสนะคะ ที่ซื้อสลัดโรมาฝากดารานะคะ
โอ้ ยมันขอบคุณกันล่ะ
ค่ะ
เอาครูรักแข่งปีไปใส่บัตรนี่
ได้แนวกินเราก็ไปตัวค่ะเชิญตามสบายค่ะ
โอ้ยหาแดกดาก
คุณข่อยว่าเศร้าตกใจเด้อเจ้าถูกผูกแขนเอิ้นขวัญข่อยเด้อ
น้ำอะนุ่มเปรี้ยวขวดหนึ่งเท่านั้นแหละผูกแขน
ว้ายข้าข่อยมีแค่นุ่งเปรี้ยวนะ
เออ
โอ้เอฟซีมันยังข่อยยังตื่นน้ำเจ้าไม่มี
<laughs> ข้อยก็สิกินคือกันแหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวจัดบูดกินหรือเปล่าจัดบูดกินข้าวหรือยัง กินข้าวในเด้อเจ้าหันพี่น้องอาจสิไล่ตาในเด้อคลิปนี่พี่น้องมันคนหิวข้าวเนาะบ่าวเอกบ่าวท่าบ่ทันเห็น พี่น้องอาจสิไล่ตาในเด้อพี่นี่อุ้ยน่าสิมีข้าวเจ้า กินพี่น้องกินแล้วก็ทำงาน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง มาพี่น้องบาดนี้ข้อยได้ยินว่าปลากระป๋องซื่อๆข้อยจังมา
แซ่บอยู่ไปแล้วยังพักบ้อง
เดี๋ยวอะมึงไปกรุงเทพไประบายซื่อๆขึ้นไปจัก10ป๋อง
เออ
เนาะ
เฮาเออเฮาติดรถไปห้าเฮาอยากหม้องไหนเฮาก็กินติ
แม่น เป็น
มันติด
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับมื้อนี้
มันมีประสันไงมานั่งกินของนำ
อืม ได้กินข้าวนำจานหลัง
แม่น
เป็นเป็นเกียรติ
ถือว่าถือว่าเป็นเกียรติใหญ่อย่างยิ่งเลยพวกอยู่ใครอยู่บ่กินของน้ำแขกแปลกหน้า
อืม ยายดูกมื้อนี้เราถ่ายคลิปมีแต่รายการกินเด้
กินเนาะมันจะกินอย่างเดียวเลย
แปดคลิปแล้วก็มีแต่กิน
กินอย่างเดียว
มันห่อนมันกินบ่ได้จ้ะ
อืม
อืม
มาพี่น้องมากินนำกัน
ห้องห้องเต่าเต่ากันไส้มีมีแต่ตอนห้องห้องไม่อยู่ดูมีแต่บักเขีย
เรามากินนั่น
ข้อยตักเอามะเขือเนาะ
เพิ่นเจียงอย่างแนวนี้
ครับ
พะแนง
เจียงพะแนงหวาน
แกงเขียวหวาน
แกงเอ่ยแกงเขียวหวาน นี่ข้าวปุ้นสดเหรอ
เออที่คือกับข้าวปุ้นเนาะ
อืม
น้ำยาอืมในแบบนี้
น้ำ
อันรถไผวะ
หึ
อืมเอามัน
อืม อ้าวบ่าวเอกมันไปไสวะ
เอามันหันมาแล้วดิ
อืม
ไปจอดรถไปใส่อิมไปใส่เหรอ
มันย่างไปทางพุ่นทางเฮียน
บ่บ่เห็นรถมัน
รอรถเราไปแล้วไหม
เออ
ข้อยรู้เลยมันไปหยังตะเว็นตกดินนี่
อืม
อืมลูกชิ้นติฮะ
อืม
ตะเว็นตกดินมันไปหาแนวถอน
ไปหาเนื้อถอนมาห่อน
อิหยังไก่ติ
อือฮึ
อืม
สิบ่คายไก่ออกติฮะ
มันห่อนได้ไง
เดี๋ยวเอาไว้กันเถอะข้อยบ่ทันได้กิน
อืม
แซ่บหลายครับพี่น้องพู้นประธานใหญ่อิ่มแล้วครับห่าแดกดาก
อิ่มแล้ว
อิ่มบ่หลวงพ่อ
อิ่มครับ
ข่าวอีนี่มาอีกแล้ว
ฮะ
พระข่าวพระขาของมาอีกแล้ว
อ้าวโอ้ย
อยู่ไส
อันว่าหันบ่ทันได้แล้วก็บ่บ่ทันได้ซาก็มาอีกแล้วบ่
เออ จักถุงยางอนามัยจักหยังเต็มห้องพะนะโอ้
อื ม
โอ้ยพระเขาเจ้าก็บ่ได้เอาอิฐปั้นเนาะ
อืม
เออคันว่าพระพุทธรูปใครแน่บัดนี้
นี่ก็ว่าพระพุทธรูปก็พระไม้อยู่ห่มโพธิ์แค่นี้นะพระเขาเจ้าก็พันคนเนาะ
เจ็ดออกแล้วอยู่ดังจ้อย
เพิ่นเพิ่นก็เอาคนนี่ล่ะมาเฮ็ดพระบัดนี้
กินเขา
ถ้าพ่อมาหามันจั่งเอาเมียเนาะ
อืม
จัดเปียกสิเมื่อวันที่เท่าใดก็ยี่สิบบ่
เบิ่งก่อน
ไล่แล้วเมื่อเริ่มบ่
ยังว่าผมเบิ่งก่อนครับถ้าคันมีทุนมีทรัพย์ก็จั่งสิได้กลับ
ไปก็สิไปเข้าคุกเลยรึจั่งใด
ก็ พี่สาวพาไปไกล่เกลี่ยก่อนล่ะครับ ไป
กอิหยังเกาะ กยศบ่
ครับ
เพิ่นเพิ่นบ่ให้ไกลเกลี่ยเด้
กยศบ่
เพิ่นจับเข้าคุกเลย
เข้าคุกเลยเดะ
แม่นครับ
โอ้ไปเอาไก่เคีย
อา ไปเอา
โอ้โอ๊ยไกล่เกลี่ย
ไปเอาไก่เคลียร์
โอ้
เอาไว้ให้ตลกเขาเล่นแหน่
เอาไปเคลียร์ไก่
อ๋อเฮาเคลียร์ไก่ก่อนมันก็จั่งจั่งสิได้นี่เฮาเคลียร์ซะเกินไก่นี่
แม่น
บัดนี้แซ่บแม่นปลากระป๋องวะ
แม่น
บัดสิแล้วมันปลากระป๋องนี่ล่ะ
โอ้ยอิ่ม พูดครับ สาวๆๆเรากำลัง อั่นไลฟ์สดโอ้นึกว่ารถเอกบ่แม่น
มันออกไปหยังบุ
โอ๊ย มีแนวเดียวนั่นล่ะมันน่ะตะเว็นตกดินแล้วเดะ
อืมแดดร่มน้ำตก
จวดเดินลมตก
ไปหาไผล่ะ
จวด จวดจ๊าด
ไปจวดไปจวดกับไผล่ะ
ตกดิน
จวดจ๊าดบักสี่สิบพู้นแหล้วเนาะ
มือกำหำ มือกำหำแล้วย่างเลาะบ้าน
จวดผู้เดียวก็ได้เนาะ
เอา
อืม
เอากีกันกะมันบ่แม่นคือไปหาถอน
เออ สรุปวันที่ยี่สิบเอ็ดบ่ให้ไปบ้านหั้น
ฮะ
ปลาค่อนี่ให้ข้อยแวะซื้อในตลาดแม่นบ่
ไปเมื่อได้ก็ได้
ก็ซื้อแต่ตลาดเด้อสิเอามาแต่ไส
ก็นั่นล่ะพูดถึงว่า
ข่อยมีแต่ปลาคอน้อยข่อยตัวเดียว
โอ้ปลาค่อตายซ้ำแหม
ไอ้ปลาคอ
ตายมันเน่า
เอ้ปลาคอ
มันเน่าแล
แล้ว
เหี่ยว
้ว
สิต้มก็บ่พอ
มันต้มบ่
ยายดูก
สิคันสิป่นก็ป่นก็บ่
ได้
ยายดูก
พออิ่ม
รุ่นเดียวกับปลาอยู่ในสระนั่นล่ะปลาเราเน่าหมดแล้ว โอ
เน่าแล้วเห้ม็น
ตาย โอ้ยบ่ผ่านเด้อจานหวังเจ้าบ่ผ่านเด้อ
ปลาตายปลาตายต้มบ่ได้
หาไปไปยังโตน
ปลาคอตายปลาตาย
แบบเดียวกันแหละกับอาจารย์เปียกตายคือกัน
ป่าตาย
อืม
ป่าตายพร้อมเหน่าพร้อม
ปลาตายปลาตองตาย
บรรยากาศครับพี่น้อง โอ้
คือเป็นอึมครึมเนาะเป็นมันมืด
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
มือแรงเป็นห้อนแท้ละมาแล้ว
เออฮ้อน
ร้อนอ้าวฝน
มันเอากันเอา
ฝนสิตก
เอาแล้ว
มันเบิดหนาวแล้วเนี่ยข่อยว่ามันไกลมัน
มันสิเริ่ม
มัน
ไกลเดือน
ร้อนแล้ว
โอ๊ยมันสิเข้า
นะเนาะนะ
อั่น มีนาแล้วเนาะ
เนาะเออข่อยว่า
มิพี่ เมษาก็ร้อนว่าซั้น
มันหนาวคักหนาวหนาวแน่มาตั้งแต่ใดเท่าใด
มีนานี่สิเป็น อั่น แบบว่าฝน ฝนแหน่ ฝนแหน่ ร้อนแหน่จั่งซี้นะ
อืม
จะได้ว่าจะได้ว่าไปหาของกับปลอมนี่กัน
บ่มีหนาวมีนา อืม
โอ้ยเมียงเหลือขว้างเรามื้อนั้นข่อยไปอัน
บอกครับ
งานธาตุหมดก็คือร้อนแล้ว
ข่อยไปอัน
งานธาตุพนม
ไปเติมเติมแก๊สบางสองสามหมื่นข่อยไปมอเตอร์ไซค์ลางน้ำกลนกันไม่ไพ่ว่าซั่นไปหาขว้างเราแถววิไลเกษตรว่าเขาจะเฮ็ดหยังว่าซั่นดอกหาขว้างกระป๋อม
อืม อืม อืม
บักม่วงอะบักม่วงก็กำลังขึ้นบ่ครับ
ทางแถวแถวเรียนเออมักมักม่วงน้อยกำลังเกิด
ป๊าดเว้า เว้าแล้วก็อยากกินอะตำ อั่น กะป๋อมใส่บักม่วงเนาะ
เออตำกระดอมใส่บักม่วง
เนาะ ปิ้งดีดีแล้วก็มาฟัก
แม่น
ๆ ๆ ๆ
ปิ้งดีมาฟักดีมาตำใส่โคกโอ
อืม ก้อยบัดโอ๊ย
้
ก้อยกะป๋อมแซ่บ
ย
ใส่หอมแดงหลายๆเนาะ
นะ ก้อยกะป๋อมก้อยแย้ข้อยกินอยู่
ก้อยดีป่ะ
โอ๊ย ก้อยสุกนี่ล่ะปิ้งพอส่ำหนึ่งนี่ล่ะ
เจ้เอา คัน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 ก้อยเขาสิเอิ้นสุกติเนาะคันก้อยก็ต้องดิบ
กินข้าวอิ่มแล้วมันทรงมาเว้า อั่น มีปัญหา เออ ไคแหน่แต่เพิ่นหิวข้าว
เออคันหิวข้าวข่อยบ่เว้ากับไผข่อยกินอย่างเดียว
อืม
อืม
ยี่สิบสี่เราก็เดิน ส่ำนี้เราก็เดินทางแล้วมั้งนี่
เอ้ยยังว่าสิได้ไปอยู่ติอั่นเว้าหาตั้งแต่คนไว้ก็บ่มี
ให้ดู มีคือเก่าหั้นล่ะ
มีเพิ่นนี่มาสมัครอยู่
มื้อนี้มาอีกสิบคนพู้นเนาะ
เออ
นี่ทางใดล่ะ
มีอยู่ อืมทางใดก็เพิ่นสิมาสมัครนั่นล่ะถ้าเบิ่ง
เออ อืม
อืม
เอา
เอาเบิ่งเอา เขาบ่ให้เจ้าเฮ็ดดอก
แม่นแล้ว เจ้าอยู่บ้านเจ้าสิรู้จักว่าเขามาสมัครติเนาะ
เออ เฟซก็บ่เล่น อิหยังก็บ่เล่น จัดการแหน่ยายดูก
เจ้าของนั่นนอนอยู่เรือนพู้น
เออ เออ
แต่ว่าคันเขามาสมัครเขามาสมัครอยู่นี่
เออ
เขาบ่ได้ไปสมัครอยู่บ้านบ่น้อยพอสิเห็นเข้าใจบ่
เออ เออ อืม
อยู่ซื่อๆกินเขาวแล้ว
เออ คือบักโคกนั่นล่ะ
หลังแหวนจักบาทเห็นนี่
เออ
แหวนก็บ่มียืมใส่หลังแหวนจักบาทเนี่ย
บ่จะ มันสิบุบ
มันสิบ่เป็นราคา
เอาค่ำแล้วพี่น้อง อะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พ้อ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้อง อยู่ดีมีแรง ฝากซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่นครับผม
บัตรละร้อยติ
ซื้อบัตรจองตั๋ว
ผู้ใดบ่
บัตรละร้อย
ผู้ใดบ่ซื้อเขามาเบิ่งบ่เห็นพญาหวังร้องเพลง
แม่น สุดยอด อ้าว พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ。